สวัสดีครับ พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม JoJo ร่าข้ามศตวรรษนะครับ All Star Battle R นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับ เป็นตัวนี้กันครับ คุณ Rohan นะครับ คิชิเบะนะครับนักวาดการ์ตูนนะครับ
僕の名は岸辺露伴。
แล้วก็เอานี่เลยนะครับ เป็นเพื่อนกับโจโจ้นะฮะ โอเค นะครับ มาดูศัตรูที่เราต้องสู้ในวันนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลยครับ
こいつにスパゲティを食わしてやりたいんですが、
โอเค แล้วก็คู่กับตัวนี้นะครับ
構いませんね。
馬力のある車ほどボディが温まるんだぜ。
มา พนาคอตต้าฟุโกะนะฮะ มาเจอกัน
フェア。ステージを
เอาละครับ เอาคุณ Rohan มาสู้นะฮะ
面白い漫画というものは
มาเลย
どうすれば描けるか知ってるか。
นักวาดการ์ตูน
やるしかない。今からだとおそらく逃げられない。
ไปเลย อืม นี่
もし僕が
นั่น คุณ Rohan ใช้ได้เก่งพอสมควรเลยนะครับเนี่ย
最初は
นี่ไงเล่า พลังขึ้นเตา <laughs> ยิงพลังขึ้น นี่ นี่ นี่
もし僕が主人、お前に能力がボロボロになる。
อย่างนี้นะครับ เป็นไงล่ะ
最初は
ใช้สไตล์มาแล้วครับ อือหือ โอ้โห โอ้ย มีพิษนะครับ เอาสิ อือหือ
爆発するかのように
หลบนะครับ หลบ หลบ โอ้ย โดนต่อยรั่ว
消えるときは嵐のように立ち去る。
โอ้ยมา ไอ้หยาของตกมาจากหัว หลบ หลบ หลบด่วน เอาสิ เอาสิ
もし僕が
อือหือ มาเลย อือหือ
やかましいぞ。
นั่นเดี๋ยวก็ต่อยได้ เอาสิ มา
ヘブンズ
ทำให้ตาย ผมไม่โดนนะฮะ
爆発するかのように襲い、
โอ้ยโดนไหม
そして消えるときは嵐のように立ち去る。
โอ้โห โอ้ย มา มา
プルヘイズデスト
นี่ไงเล่า โอ้ อือหือ อืม ออกมาสแตน นี่ไงเล่า รู้จัก Rohan คิชิเบะ
僕は漫画家として最高のネタを掴んだぞ。
ไปโดน <laughs> โอ้เอาลงมา ต่อยบ้าง <laughs> นี่แล้วก็ต่อยได้ โอ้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  นั่นไงเล่าต่ออีกที นี่ไงเล่าเป็นไงล่ะ ซ่าเหรอ นั่นโดนลัวเป็นไง ต่อเลย เฮ้อ โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนเขาจะใส่หัวเป็นไงล่ะทำให้ตาย โดนไหมโดนแล้ว เปิดหน้าแล้วครับ
君にはセーフティーロックをかけさせ。
ตอนนี้รู้หมดแล้วนะครับ อดีตปัจจุบันอนาคตเขียนเลยเขียนเลย นี่โจมตี Rohan ไม่ได้เป็นไงล่ะครับโดนแล้วนะครับ
これで君は僕に攻撃できる。もし僕が主
ออกมา
爆発するかのような恐れ。
ทำไรทำไรอ่ะแต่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 ต่อยไม่โดนหรอกอีน้องเอ้ย เอาสิมาสิ ระยะของเจ้านะโจมตีอ่ะมันต่างกันโอ๊ย เดี๋ยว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  นี่เป็นไงล่ะ รู้จัก Rohan คิชิเบะ
リアリティこそが
เดี๋ยวได้แล้วนะครับ
作品に命を吹き込むエネルギーであり、
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
リアリティこそがエンターテイメントなのさ。